สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาสอนทำที่เก็บหูฟังน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะทำเองง่ายๆเอาไว้เก็บหูฟังนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีที่เก็บหูฟังนะคะ เป็นกล่องเราก็สามารถทำเองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้สายมันพันกันนะคะนี่เก็บมันก็จะสวยๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะทำเองง่ายๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราหาเป็นสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์อะไรก็ได้นะคะที่เราชอบหรือว่าใครไม่มีสติกเกอร์นะคะก็สามารถวาดรูปเอาเองได้แบบนี้เลยนะคะใครชอบอะไรก็สามารถวาดได้เลยนะคะแล้วก็ตัดออกมาวันนี้นะคะน้องหมูก็จะใช้เป็นสติกเกอร์ลายเป็นรูปขนมน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะจากนั้นขั้นตอนแรกนะคะให้เราหากระดาษสีนะคะมาสองแผ่นค่ะเป็นเศษกระดาษก็ได้นะคะจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความใจชอบเลยจากนั้นนะคะให้เราพับครึ่งค่ะ ให้เราพับครึ่งเศษกระดาษในลักษณะนี้เลยนะคะทั้งสองสีเลยค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำสติกเกอร์ของเรานะคะที่เราได้เตรียมไว้นะคะหรือว่าวาดรูปอะไรของเราไว้นะคะ เอาเป็นรูปเค้กนะคะแล้วเราก็ติดไปที่ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะติดด้านบนตรงขอบรอยพับตรงนี้นะคะเราจะไม่ได้ติดด้านล่างตรงนี้นะ ให้เราติดเหมือนกันเลยนะคะทั้งสองอัน จะเป็นรูปใหญ่รูปเล็กก็ได้หมดเลยนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไป ให้เราใช้เป็น เทปใสหน้ากว้างนะคะ ให้เราใช้เป็นเทปใสหน้ากว้างเสร็จแล้วให้เราปิดทับไปที่บริเวณที่เราติดสติกเกอร์ลงไปนะคะ เห็นไหมคะให้เราทำแบบเดียวกันนี้นะคะทั้งสองแผ่นเลย จากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราตัดตามรูปนะคะโดยเว้นข้างบนไว้ด้วยนะคะให้เราตัดตามรูปภาพของเราได้เลยค่ะ เราจะตัดให้ดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งอันก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัดออกมานะคะ มันก็จะอยู่ในรูปนี้นะคะ ให้สองแผ่นติดกันตรงแบบนี้นะคะนี่นะคะ ให้สองแผ่นติดกันในลักษณะนี้นะคะ ให้เราตัดมาเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองอัน ตัดโดยเว้นออกไว้ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่ นะคะ เมื่อ ตัดออกมานะคะ มันก็จะอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ กระดาษทั้งสองอัน โอเค จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราหาเป็นแมสนะคะ ที่เราใช้งานแล้วนะคะ หรือว่า อันที่เรายังไม่ได้ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าบ้านใครมีเยอะนะคะ ให้เราตัดออกมานะคะ เราจะใช้ลวดที่อยู่ด้านในนะคะของแมส นี่ ดึงออกมาได้เลยค่ะ มันจะเป็นลวดสามารถงอได้แบบนี้นะคะ เป็นลวดที่ไม่แข็งมาก จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้กาว มาทาที่ด้านในกระดาษของเรานะคะ ทาไปที่แผ่นด้านล่างแบบนี้เลย จากนั้นให้เราใช้ลวดนะคะ ปิดทับลงไปค่ะ ไปตรงกลางในลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราเอากระดาษด้านบนปิดค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอให้กาวแห้งนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ทากาวที่กระดาษแล้วนำมาติดที่ลวดได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เข้าไปลึกมากนะคะ เพราะว่าเวลาเราพันมันอาจจะพันได้น้อยรอบนะคะ ถ้าเราใส่เข้าไปลึกมากเรา เว้นตรงนี้ไว้ให้เยอะนิดนึงนะคะ ตรงที่ใส่ในนี้ไม่ต้องใส่เข้าไปในเยอะนะคะ ใส่ ด้านที่ปลาย ในกระดาษไม่ต้องเอาไปเยอะมากนะคะ เราก็กดๆให้กระดาษติดกันกับลวดนะคะ นี่ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะคะ นี่สวยๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ ใครมีสติกเกอร์สวยๆนะคะ ก็สามารถเอามาทำได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถวาดรูปนะคะ ที่เราชอบแล้วเราก็มาติดที่กระดาษติดเทปใสมันก็จะเลื่อมๆสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้งานก็ ใครมีสายเป็นหูฟังแบบนี้นะคะ ที่ ยังใช้แบบเดิมอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นบลูทูธไปแล้วนะคะ ใครยังไม่มีที่เก็บนะคะ กลัวมันจะพันกัน เราก็ม้วนให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้ ที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ สอดเข้าไปที่ตรงกลาง แล้วเราก็พันได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้สายมันพันกันนะคะ เวลาเก็บใส่กระเป๋าหรือว่าเก็บใส่ลิ้นชักของเรานะคะ นี่มันก็จะสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ มันก็จะไม่พันกันแล้วนะคะ จัดเก็บง่ายเอามาใช้ง่ายด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ